สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูกันค่ะว่าช่วงนี้ในหนึ่งวันไปทำอะไรบ้าง คลิปนี้จะเป็น vlog แรกของปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ เริ่มต้นวันด้วยชาเขียวมะลิเพิ่มความสดชื่นค่ะ สำหรับมื้อแรกของวันนี้จะเป็นสเต็กหมูนะคะ Poyja ทานไปด้วยแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยค่ะ ช่วงนี้ Poyja ชอบดูเรื่อง When Life Gives You Tangerine นะคะ เรื่องนี้สนุกมากเลยค่ะ ถ้าใครดูอยู่ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ทานเสร็จแล้วก็มาล้างจานนะคะ ที่ Poyja ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นเครื่องล้างจานของ Xiaomi ค่ะ ใช้มานานแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ระหว่างรอล้างจานก็เอาผ้ามาซักนะคะ วันนี้ Poyja ซักพวกผ้าห่มผืนเล็กๆ ผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอนค่ะ ทีนี้มาพักเล่นกับชินม่อนสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้ปอยฝึกเรียกชื่อชินม่อนแล้วให้ชินม่อนวิ่งมาหาค่ะ มาดูกันว่าชินม่อนจะทำได้ไหมนะคะ ม่อนม่อนมาหาแม่หน่อยลูกมาเร็ว ม่อนม่อน ม่อนม่อนมาหาแม่เร็วลูกมาเร็ว ม่อนม่อนมาเร็ว มา มาเร็ว ม่อนม่อนมาหาแม่เร็ว โอ้วิ่งมาจากที่คอกเลยนะคะ เก่งมากเลย ปอยก็จะให้ขนมเป็นรางวัลค่ะ ชินม่อนมองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อยเร็ว ชินม่อนเพิ่งขัดขนเสร็จนะคะ ขนก็จะฟูๆนิดนึงค่ะ ชอบเล่นฝากล่องขนมนะคะ <laughs> โอ้มาแกะพัสดุกันค่ะ วันนี้จะมีสองกล่องนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะที่กล่องนี้กันก่อนค่ะ นี่ค่ะ สำหรับกล่องแรกจะเป็นเครื่องขัดเท้านะคะ ช่วงนี้ปอยเท้าแตกมากค่ะ ก็เลยลองสั่งเครื่องขัดเท้ามาใช้นะคะ เดี๋ยวลองเปิดดูที่ด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีตัวเครื่องขัดนะคะ แล้วก็มีหัวขัดมาให้เปลี่ยนค่ะ มีหัวแบบละเอียดแล้วก็หัวแบบหยาบนะคะ หน้าตาดูดีอยู่ค่ะ วัสดุดูโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ปอยลองใช้ถ้าใช้ดีจะมาอัปเดตค่ะ ทีนี้มาดูที่อีกกล่องนึงกันนะคะ นี่ค่ะสำหรับกล่องนี้จะเป็นน้อง เบบี้ทรี นะคะ เป็นน้อง เบบี้ทรี ถุงทองค่ะ กล่องนี้แกะเช็คการ์ดเช็คตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นน้องตัวไหน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้อง เบบี้ทรี ถุงทองสีชมพูอ่อนนะคะ สีนี้น่ารักมากเลยค่ะ ส่วนหน้าที่ได้จะเป็นหน้าผากสีชมพู ตาโกรธ ปากจุกนม แก้มจะเป็นตัวอักษรจีนนะคะ ค่ะ ตัวนี้น่ารักมากๆ จะเป็นถุงใส่ของหูรูดแบบนี้นะคะ มาดูที่การ์ดของน้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องสีชมพูอ่อนนะคะ เดี๋ยวปอยจะเล่นเกม Ring Fit นะคะ เป็นเกมที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ ขั้นแรกก่อนเล่นให้เอาจอยเกมใส่ไว้ที่สายรัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สายรัดอันนี้จะไว้รัดที่ต้นขาข้างซ้ายของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รัดที่ต้นขาให้แน่นพอประมาณนะคะ ส่วนจอยอีกข้างหนึ่งให้เอามาใส่ที่ห่วง Ring Fit แบบนี้ค่ะ ค่ะ เสียบลงไปแบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเล่นเกมเลยนะคะ สำหรับเกมนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อมๆกับเกมด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเป็นตัวละครตัวนี้แล้วก็วิ่งไปพร้อมๆกับเขาเลยนะคะ สำหรับเกมนี้เดี๋ยววันนี้ปอยพอเท่านี้ก่อนนะคะ กำลังจะคูลดาวน์แล้วค่ะ เป็นเกมที่ทั้งสนุกแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เป็นเกมที่ดีเลยค่ะ ได้เล่นเกมแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ตอนนี้ปอยก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเล่นเกมชินจังอีกแป๊บนึงแล้วก็จะไปพักผ่อนแล้วค่ะ ชินจังก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกแล้วก็น่ารักมากนะคะ อันนี้เก็บผลผลิตนะคะ นี่ค่ะ เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จับปลาขึ้นมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะมาร์กหน้าซะหน่อยเพื่อความผ่อนคลายนะคะ ที่ปอยชอบใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นของ Medianswer สีม่วงอันนี้ค่ะ อันนี้กลิ่นหอมดีนะคะ ค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ แบ่งเป็นสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นชิ้นสำหรับติดด้านส่วนบนที่เป็นตากับจมูกค่ะ นี่ค่ะ หลังจากติดชิ้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ติดเป็นชิ้นล่างนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นส่วนของปากค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอันนี้ นี่ค่ะ พอแปะมาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาทักทายกันนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ